จั๊กกะบุ๋ม เดือดรีบแจงปมโพสต์แม่ปูนา เมื่อแม่ปูนาโพสต์ด่าใครไม่รู้ จั๊กกะบุ๋มถึงกับอยู่ไม่สุขรีบแชร์พร้อมลั่นเรื่องเราจบไปแล้วครับ มีเรื่องราวร้อนๆที่ทำให้ชาวเน็ตต้องขยี้ตาดูเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ค่ะเมื่อตลกดังจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มเขาต้องรีบออกตัวอย่างไวหลังเพจปูนาฟ้าใสพระรามสองของแม่ปูนาเขาโพสต์ข้อความสุดแซ่บที่อ่านแล้วถึงกับสะดุ้งแถมยังดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่ใครบางคนแบบเจ็บจี๊ด รายงานข่าวแจ้งว่าข้อความเด็ดๆที่แม่ปูนาโพสต์เนี่ยเนื้อหาแรงและตรงไปตรงมาสุดๆค่ะ ที่ว่าคนจะโง่ควรโง่คนเดียวอย่าเอาความโง่ไปแปดเปื้อนคนอื่นคนจะเอควรเอคนเดียวไม่ควรเอาความเอไปแปดเปื้อนคนอื่นโอ้ยยอยอ่านแล้วจุกแทนคนโดนเลยค่ะ ซึ่งคำพูดนี้แหละที่ทำเอาหลายคนสงสัยว่าหมายถึงใครกันแน่ และที่น่าจับตาคือจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มเขาไม่รอช้ารีบกดแชร์ข้อความสุดแรงของแม่ปูนาทันทีค่ะพร้อมเขียนแคปชั่นสุดไวที่แสดงอาการร้อนรนอยากจะตัดขาดจากเรื่องนี้โดยเร็วว่าแม่ช่วยชี้แจงเพิ่มอีกหน่อยนะครับว่างานนี้ไม่เกี่ยวกับผมไม่ต้องให้ใครมาโยงหรือสอบถามอะไรนะครับผมอยู่ในที่ของผม มีความสุขดีอยู่แล้วครับเรื่องระหว่างเราจบลงนานแล้วครับโอยอยคือรีบออกตัวเลยนะคะว่าไม่ใช่ผมนะครับไม่ต้องโยงไม่ต้องถามผม แฮปปี้ดีอยู่แล้วเรื่องของเรามันจบไปนานแล้ว การที่จั๊กกะบุ๋มออกมาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วขนาดนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะเบรกดราม่าก่อนที่จะบานปลาย และต้องการสื่อสารชัดๆไปถึงชาวเน็ตว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับเขาอีกต่อไปแล้วค่ะคงจะกลัวโดนโยงน่าดู มาฟังเสียงจากคอมเมนต์กันหน่อยมาดูกันว่ามีมุมมองไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง ได้เวลามาฟังความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านกันดีกว่าว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหนมาดูกัน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าตั้งแต่พี่เขาใช้หนี้หมดชีวิตพี่เขาดีขึ้นเยอะเลยค่ะขายดีขายของใช้หนี้อยู่เงียบๆจนหนี้หมดเก่งมากๆค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพี่จั๊กกะบุ๋มนี่กลายเป็นพระเอกกันไปเลยครับส่วนแม่ปูนานี่แค่ในระบบนะครับยังไม่รวมนอกระบบ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ากระรอกเชิญยิ้มทีโพปุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเวรกรรมมันมีจริงน้องคนบางคนเคยทำให้น้องชายแทบไม่มีที่ยืนในสังคมแต่ตอนนี้คนดีในตอนนั้นกลับติดหนี้ไม่ใช่เขาหลักแสนบาท คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าฟ้ามีตาแล้วพี่หลังจากนี้พี่กลับมาได้แน่ครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้ามาขายเซ็นทรัลศาลายาโพสต์ให้ทราบได้แค่จะไปอุดหนุน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอยู่ของเราทำมาหากินพี่เก่งมากชีวิตพี่ดีขึ้นมากแล้วผมบอกไรให้นะวันนั้นผมดูโหนจนจบรายการผมรู้เลยใครเป็นไงการละครชัดๆอะไรจะขนาดนั้นลั่นไอตรงร้องโหดหูนั่นแหละแต่พูดไรไม่ได้ตอนนั้นกระแสเขาดี คอมเมนต์นี้กล่าวว่าใจเขาใจเราเป็นหนี้ต้องใช้